สำหรับโรงพยาบาลที่เป็นแบบ มีอัตราการเคลมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเราก็มีการเราเอาข้อมูลมาโชว์ทางแบงก์เป็นแบบกราฟสถิติ
ครับ
แล้วเราก็ engage หรือไปคุยกับเขาเป็นระยะระยะบอกเขาโชว์เรื่องด้านตัวเลข ไม่ใช่อยู่ดีไปคุยโดยที่ว่าเออของคุณเคลมเยอะนะ
ครับ ครับ
แต่เราต้องมีตัวเลขว่าในธุรกิจหรือภาพรวมของโรงพยาบาลเนี่ยค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่แต่ของคุณโดดเป็นเท่าไหร่
ครับ อืม
สำหรับคนโรงพยาบาลที่มีเป็นพันธมิตรที่ดี ก็จะเป็นในเรื่อง EP 2ต่อไปว่า
ครับอาโอเคแหม
เอ๊ะเราจะทำยังไงว่า อยากจะเกริ่นโปรยไว้นำ
เรียกว่า อุบไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนได
โรงพยาบาล้ที่เป็นโรงพยาบาลที่ดี
ครับ
เอ๊ะเราจะทำอะไรกับเขาเพื่อให้ลูกค้าของเรากับตัวแทนของเราได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
ครับ ครับ ครับเราก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับในเรื่องของค่าเบี้ยนะครับหรือวันหนึ่งอาจจะต้องเพิ่มแต่เราก็อาจจะเป็นใช้เวลานานกว่านี้อีกหลายปีนะครับก่อนที่เราจะต้องไปถึงตรงจุดนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีที่เรามาร่วมกันช่วยกันนะครับในการทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้ประโยชน์จากตรงนี้สูงสุดนะครับ
ครับผม ครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของการประเมินก่อนเข้านอนโรงพยาบาลที่เรามีทำตั้งแต่เรื่องโควิด แล้วก็เรื่องโรคเจ็บป่วยเล็กน้อยทั่วไป
อาใช่ๆแล้ว feedback ดีมากเลยนะ
feedback ดีฮะเพราะว่าส่วนใหญ่จะบอกว่าลูกค้าก็รู้ก่อนแล้วว่า
ครับ ใช่
ฉันไม่ต้องไปตกใจตอนจะกลับบ้านว่าทำไมต้องมาจ่ายเอง
ครับจะออกจากโรงพยาบาลแล้วอ้าวไม่ได้ออกแล้วต้อง
อันนั้น ต้องมานั่งคุยเสียเวลาเป็นชั่วโมงแทนที่เราจะมีสักครึ่งชั่วโมง
เคลียร์กัน
45 นาทีจบ
ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องที่ 1 เรื่องที่
อา
2 ก็คือเรื่องของการประเมินก่อนผ่าตัดเช่น
ครับ
เราจะไปผ่าต้อกระจกผ่าเปลี่ยนเข่า
อันนี้ pre-admission
อันแรกเป็น
ใช่ไหม
pre admission
อันที่2
เป็น pre authorization
pre-authorize ครับครับ
ตัวเนี้ยจะช่วยในเรื่องของการไปผ่าตัดประเมินเลยเรื่องเอ้ยตรงเนี้ยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลไหมรักษาแบบคนไข้นอกไปเช้าเย็นกลับ
ครับ
แล้วค่าแพทย์หรือค่าอะไรที่เขาเกินเนี่ย
อันนี้ก็รู้ก่อน
เราก็ช่วยตบลงมาแล้วก็ลูกค้าเองก็จะได้มีผลประโยชน์เนี่ยที่เขาเหลือ
อาครับ
ในใช้ในช่วงที่เหลือของปีได้ตัวที่
ใช่ๆเพราะบางทีมัน
2 คือประเมินก่อนผ่าตัดโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นผ่าตัดที่เลือกได้
ครับ ครับ
เช่นต้อกระจกส่องกล้องกระเพาะทางเดินอาหาร
ครับ
ผ่าเปลี่ยนเข่าอะไรพวกนี้บ้างตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่เราเริ่มมาแล้ว
ครับครับ
แล้วเราเชื่อว่าตรงนี้เรามาถูกทาง
ครับผมคิดว่า ลูกค้าส่วนใหญ่อย่างตัวผมเป็นตัวอย่างเนี่ยนะ
ครับ
ผู้เอาประกันเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เราไม่อยากนอนโรงพยาบาลหรอกครับนอนที่บ้าน
ครับ ฮะ
สบายใจกว่า
เห็นด้วยเลยฮะ
นะครับ ไปนอนโรงพยาบาลมันสิ่งแวดล้อมมันไม่คุ้นชินนะครับแล้วก็มีโอ้อะไรหลายๆอย่างนะครับบางคนก็กลัวเรื่องเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วแถมคนที่อยู่ข้างๆเราก็ต้องไปเยี่ยมต้องไปดูแลอีกถ้าอยู่ที่บ้านสบายใจกว่าเยอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับโอเค
นะครับ ของเรื่องภาพแรกก็คือคนที่ไม่มี แอปพลิเคชันตัวนี้
ครับ
ให้ดาวน์โหลด iService แล้ว iClaim เนี่ยจะเป็นโมดูลหนึ่งใน iService
ครับ
อันที่ 2 คนที่มีแล้วก็แทนที่จะส่งกระดาษยื่นให้ตัวแทนมาส่งเคลม ก็สามารถสอนลูกค้าที่จะ ส่งเคลมเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันของ iClaim ได้
ครับ
อันนั้นดี ปีหน้า แทนที่จะต้องให้ลูกค้าทำเอง
ครับ
เราจะมี iClaim บน iCare
โอ้โห
นะครับ detail จะแจ้งต่อไป
ไอ
แคมเปญตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกาก็คือกลางเดือนหน้า
ครับ
จนถึงกระทั่ง 31 ธันวาคม ถ้าตัวแทนนะฮะ มีลูกค้าของตัวเอง ส่ง เคลมที่การแทนเดิมเนี่ยเป็นส่งกระดาษแล้วมาที่ RC Scan หรือต้องมาส่งทางไปรษณีย์ สอนลูกค้าให้ส่งทาง iClaim ผ่านทางแอปพลิเคชันเรา
ครับ
1 สิทธิ์ได้ลุ้น1รางวัล
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งรางวัล
ครับผม
ครับ
แล้วรางวัลที่ก็จะขึ้นหน้าจอนะรางวัลสูงสุดตั้งแต่เป็นบัตรกำนัลตั้งแต่ 5,000 บาท10
อืม
รางวัลจนกระทั่งต่ำสุดเนี่ย200 บาทเนี่ย100 รางวัล
ครับ
ต้องทำเป็น
ครับ
ข่าวดีอีกอันนึงฮะเมื่อก่อนเนี่ยตัวแทนที่มีผลประโยชน์ประกันกลุ่มเนี่ย
ครับ
มี2ตัวเลขบัญชีประกันกลุ่มเนี่ยต้องส่งเป็นกระดาษ
ครับ อ่า
ตั้งแต่กันยาเนี่ยเขาสามารถใช้ผ่าน iClaim ได้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวเอง
ครับครับ
ตัวแทนลองใช้ดูแล้วก็จะสอนลูกค้าทำ iClaim เป็น
ครับ อืม
แล้วผมว่าสะดวกมากถ่ายรูปดาวน์โหลดใบรับรองแพทย์ใบเสร็จปุ๊บมีข้อมูลตอบกลับมาเลยว่าบริษัทได้รับเอกสารแล้ว
ครับ อืม